สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ โอ้แฮงแมน คนวันอาทิตย์นะคะนะในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนมีความเครียดนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะเครียดใครที่เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานอยู่นะคะ ใครที่ว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะการเริ่มต้นงานใหม่นะคะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ มีโอกาสได้ รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงาน หรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ บางคนมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะ จุดหักเหนะคะ เกี่ยวกับการงานที่ทำอยู่นะคะ แต่ การเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสได้ที่ใหม่นะคะ นะได้งานใหม่นะคะ เรียมเพลทนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ สี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างต้องเผื่อใจบ้างนะคะ นะสี่ถ้วยข้อเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจ อย่าไปคาดหวัง อย่าไปเร่งกับเวลานะคะ สุขภาพนะคะ กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ เจ็บคอ มีเสมหะนะคะ ปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง ระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาล คุณผู้หญิงระวังเกี่ยวกับมดลูกนะคะ บางคนประจำเดือนมาไม่เป็นเวลาเวลานะคะ หาเวลาไปตรวจเช็คมดลูกบ้างนะคะ ตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะ นะเกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์นะคะ พวกนี้นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะค่อนข้างจะเรียกว่า เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะนะคนวันอาทิตย์จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะคะขี้รำคาญนะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่ามีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสอง หนึ่ง สาม สี่นะคะ สอง หนึ่ง สาม สี่นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ The Moon คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ นะบางคนนะคะมีความเครียดเครียดนะคะกังวลบางสิ่งบางอย่างนะคะนะกังวลเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าอ่า เป็นห่วงเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะคิดวกไปวนมาคิดกลับไปกลับมานะคะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะดูแลสุขภาพนะคะนะวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนความดันนะคะพวกนี้ต้อง ต้องอ่าเรียกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะนะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะนะโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารที่อยู่ไกลๆนะคะอาจจะ อ่า เราอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้นะคะบุตรหลานบริวารส่งเงินมาให้หรือว่าบางคนนะคะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาก็ได้ด้วยธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ก็ต้องรู้จักเก็บด้วยนะคะนะรู้จักออมด้วยนะคะ แปดเหรียญนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะยิ่งขยันยิ่ง สร้างเม็ดเงินด้วยฝีมือนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานทางด้านโชว์ฝีมือนะคะ นะ เขาเรียกว่าลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือนะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะ นะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะรายได้นะคะจะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ Temperance มีดวงเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ นะบางคน งานทางด้านประเภทการการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะงานทางด้านประเภทบริการนะคะพวกนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะใครค้าขายทางโลกออนไลน์ก็ขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยนะจะยิ่งดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้อง ประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะนะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากนะคะส่วนโชคลาภนะคะบุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขแปด ศูนย์แปดสี่นะคะแปดศูนย์แปดสี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Death คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ มีความเครียดนะคะ นะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ บางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าตัดสินใจยังเอาเอาแน่นอนไม่ได้นะคะนั่นเอง ราชินี พระจันทร์นะคะนะความคิดนะคะยังสับสนนะคะขาวดำนะคะขึ้นขึ้นลงลงนะคะในช่วงนี้นะคะ นะมีความเขาเรียกว่ากังวลใจนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือบางคนก็เขาเรียกว่าสุขภาพด้วยระวังสุขภาพนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะกินยาหาหมอหมอนัดหรือเปล่านะคะ นะบางคน ปวดหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะโรคกรรมพันธุ์นะคะนะอาจจะเขาเรียกว่า มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยนะคะ สามไม้เท้านะคะการงานนะคะมีโอกาส บางคนก็อาจจะทำงานควบคู่นะคะสองอย่างสามอย่างธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่แล้วนะคะนะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะนะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์หรืองานทางด้านประเภทขายเสื้อผ้านะคะของผู้หญิงผู้หญิงนะคะ นะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับหมอดูนะคะนะงานทางด้านมูลนิธินะคะ นะเกี่ยวกับ งานทางด้านการ ขายประกันนะคะนัก แพทย์หมอพยาบาลนะคะการทุบการขูดการเจาะพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะความรับผิดชอบเยอะหรือเรียกว่าจะมีเข้า คนที่มาใช้บริการเยอะนะคะนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะต้องระวังสุขภาพนะคะ นะเราอาจจะเรียกว่าอาจจะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะนะไป มีเวลาก็ไปไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะ รวมทั้งการเงินนะคะบางคนมีโอกาสอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้ได้ด้วยนะคะมีโอกาส ต้องหยิบยืมนะคะจากหนี้นอกระบบมาใช้ได้ด้วยนะคะ นะหรือ อาจจะต้องนำของเก็บของเก่านะคะในบ้านมาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินนะคะจำนองจำนำได้ด้วยนะคะพวก Hangman Hangman The Death พวกนี้นะคะเกี่ยวข้องกับการเงินค่อนข้างจะติดขัดได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเงินอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมได้ด้วยนะคะ นะโดนมีดหมอนะคะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะนะการทำศัลยกรรมมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะหมดเงินกับส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของ คนที่มีคู่ครองนะคะ นะในช่วงนี้นะคะให้ระวังการทะเลาะให้ระวังการขัดแย้งให้ระวังอ่าเรียกว่า มีโอกาสมีปัญหานะคะบางคนถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้ด้วยนะคะ นะต้องใจเย็นๆนะคะหันหาเวลาจูงมือกันไปทำบุญนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์ ทะเลาะกันนะคะก็ชวนกันไปทำบุญนะคะจะเสริมดวงทำบุญเกี่ยวกับคนตายนะคะทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพนะคะมูลนิธินะคะโรงพยาบาลนะคะงาน ทำบุญเกี่ยวกับทางด้านนี้นะคะจะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะและในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการ ไป เกี่ยวกับงานศพนะคะ นะงานศพงานอวมงคลหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนความรักของคนโสดนะคะนะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะโสดไม่สนิทนะคะมีบางสิ่งบางอย่างยังปกปิดยังไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ก็ได้นะคะ นะหรือแอบเป็นเบอร์สองของใครอยู่ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับ ความรักของคนที่เป็นโสดนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะโชคลาภวันนี้นะคะไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามสองสองสามนะคะสามสองสองสามนะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Star นะคะความขวัญความหวังนะคะ นะ The Star นะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่เย็นๆนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะติดภูเขาติดแม่น้ำติดทะเลนะคะพวกนี้ก็ได้นะคะ นะงานทางด้านประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะ นะงานทางด้านประเภทนี้ลูกค้าเยอะเรียกว่าลูกค้าจองเต็มนะคะธุรกิจส่วนตัวแจมตลาดได้ดีนะคะ นะเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะนะหรือว่าด้านของการเงินก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แปดถ้วยเก้าถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะในช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการกินมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ นะบางคนก็เขาเรียกว่า เลิกงานมาก็นะก็แวะซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะนะพวกเก้าถ้วยพวกนี้นะกินเยอะนะคะระวังแป้งระวังโรคอ้วนนะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะ สองถ้วยความรักความผูกพันนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะ นะจะได้ใครที่เป็นโสดก็มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ ส่วนคนที่ มีคู่ครองนะคะก็มีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชคให้ลาภนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ด ศูนย์ เก้าสองนะคะเจ็ดศูนย์เก้าสองนะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัส คนวันพฤหัสสองถ้วยนะคะสองถ้วยบ่งบอกถึงความรักนะคะความผูกพันนะคะ นะใครที่เป็นโสดก็มีโอกาสได้พบคนถูกอกถูกใจนะคะหรือได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะแห่งอ่าเดวิลนะคะนะในช่วงนี้คนวันพฤหัส จะมีคนเข้ามารักมาชอบนะคะแต่ก็ต้องระวังนะอาจจะคนที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของก็ได้นะคะ นะหรือหรือเรียกว่ามี บ้านที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะก็มาพัวพันกับเราก็ได้ด้วยนะคะ นะรวมทั้งจะให้ระวังเกี่ยวกับการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะอาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงเราได้ด้วยนะคะนะต้องระวังนะคะ นะไม่ไม่ว่าจะ มาแบบรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังนะบางคนอาจจะมาใน รูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้นะคะนะพวก Devil นะคะเรียกว่าเข้ามาหลอกมาลวงเรานะคะต้องระวังนิดหนึ่ง นะคะ The Death นะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพ นะคะงานอวมงคลนะคะหรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะก็ได้ด้วยหรือแม้ตัวเราเองก็อาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะตรวจเช็คสุขภาพนะคะ เก้าเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะประสบผลสำเร็จแต่ก็ต้องระวังถ้าเกี่ยวข้องกับถ้าเกี่ยวข้องกับ ที่ดินนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะพวกนายหน้าพวกนี้นะคะให้ระวังนะมีเดวิลนะคะเรียกว่าจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากนายหน้าก็ได้นะคะนะการแบ่งสรรปันส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ ละโมบโลภมากจากนายหน้าก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาในร้านก็ take care นะคะจะ อาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้ใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสองห้าสามเก้านะคะสองห้าสามเก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ สองถ้วย คนวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะนะกัลยาณมิตรใหม่ๆ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจนะคะนะเรียกว่าจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆถูกใจกันนะคะ Emperor นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ นะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ถ้าเราไม่ได้เดินทางไปนะคะ ก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะ ใครที่มีคู่รักเป็นชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะ อาจจะ คนรักอาจจะเดินทางมาหาเรา หรือเราเดินทางไปก็ได้นะคะ นะบางคนนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ สามไม้เท้าการงานนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ หรือบางคนก็กำลังคิดอยากจะขยับขยายงานนะคะนะการงานที่ทำอยู่ยังแจมตลาดได้ดีเจ็ดเหรียญนะคะ ด้านการเงินนะคะทำบัญชีแทบทุกวันคำนวณการเงินตลอดนะคะ หรือเรียกว่าจะใช้จ่ายอะไรคำทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นอย่างดีนะคะ บางคนก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตัวเองได้มานะคะ จากเล็กไปหาใหญ่นะคะ นะเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะยังเป็นความรักที่รักกันดีอยู่นะคะ คนโสดก็มีโอกาสพบรัก บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติ บางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ นะมีโชคมีลาภนะคะ คนวันศุกร์เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสองสี่สามเจ็ดนะคะสองสี่สามเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ห้าไม้เท้านะคะ การงานนะคะ งานเยอะงานมาก หรือเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะ บางคนการงานอาจจะอาจจะวุ่นวายนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะ เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ กับคนใกล้ตัวนะคะ กับลูกค้านะคะ ก็ต้องระวังนะคะ นะคะไม้เท้านะคะ กับ มีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะ คิงเหรียญนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะคิงเหรียญใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะ เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อการขาย การแลกเปลี่ยน การกู้แบ่งกู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ หกเหรียญนะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมนะคะ ทางการเงินของเราก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะ นะอาจจะ เรียกว่าเกี่ยวข้องกับการ ทำบุญนะคะ The World นะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เน้นและสดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ หรืองานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ นะใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้านของภาษาอยู่นะคะนะในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า จะ ได้รับข่าวดีนะคะ หรือการเรียนเกี่ยวกับด้านของภาษานะคะ เรียกว่าเข้าใจมากขึ้น เข้าใจดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่เป็นคู่ครองนะคะ นะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ทางโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียลนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ คนวันเสาร์นะคะ สมุดเงินเก็บนะคะ สามตัวสุดท้ายนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขห้าศูนย์หกหนึ่งนะคะห้าศูนย์หกหนึ่งนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ